สวัสดีค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นเคยนะคะกับกวักมรกตเขียว กวักมรกตด่าง กวักมรกตดำนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละชนิด แต่ตอนนี้เนี่ยมีกวักมรกตชนิดใหม่ออกมาค่ะ ก็คือดาวเพิ่งได้มานะคะ ราคาไม่แรงด้วย แล้วก็มีความสวยงามด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ากวักมรกตตัวใหม่ที่เราได้มาเนี่ยคือหน้าตาเป็นยังไงแล้วลักษณะเขาเป็นยังไงค่ะ อย่างต้นที่เห็นอยู่นี่นะคะ อันนี้เป็นกวักมรกตด่างค่ะ ก็จะมีด่างเหลืองด่างขาวนะคะ แล้วก็จะแบบว่ามีเผือกนะ เผือกก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ ใบเผือกเลยนะคะ ก็จะมีแบบนี้ด้วย แล้วก็กวักมรกตแคระค่ะที่เห็นเนี่ยเป็นพันแคระนะคะ ก็สวยไปอีกแบบค่ะที่เรามีแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นกวักมรกตดำค่ะ ที่เรามีนะคะดำแต่ตัวใหม่ที่เรามีวันนี้เนี่ยเพิ่งได้มาค่ะ และที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือกวักมรกตยอดทองค่ะ ลักษณะเขานะคะ ความเด่นของเขาก็คือ เวลาเขาแตกยอดใหม่หรือว่าหน่อใหม่ออกมาเนี่ยจะเป็นสีทองคล้ายๆเผือกเลยค่ะ แต่สีจะแบบว่าก้านเขาจะไม่แบบเหมือนเผือกนะ ก้านเขาก็จะออกเขียวๆหน่อยแต่ใบเขาเนี่ยจะเป็นแบบสีเหลืองอมเขียวเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยนะคะ ลักษณะบางคนอาจจะคิดว่าเป็นกวักมรกตเผือกนะคะ แต่ถ้าเผือกเนี่ยเขาจะไม่กลายค่ะ แต่ถ้าเป็นกวักมรกตยอดทองแบบนี้นะคะ พอโตขึ้น ก้านเขาแก่ขึ้นนะคะ เขาจะกลายเป็นสีเขียวค่ะ จากสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ จะกลายเป็นสีเขียวค่ะ อันนี้เราก็ได้มาใหม่นะ แล้วก็เอามาปลูกรวมๆกับกวักมรกตทั่วไปค่ะสำหรับการบำรุงเลี้ยงนะคะ ก็เลี้ยงเหมือนกวักมรกตที่เราเลี้ยงทั่วไปเลยค่ะสำหรับการบำรุงนะคะ ดาวก็บำรุงด้วยปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะที่เห็นนะคะ มีเปลือกไข่อยู่ตามนี้นี่ ก็คือปุ๋ยเปลือกไข่เราก็ใส่ลงไปนะคะ หาที่วางก็คือเราจะวางที่แบบว่าเป็นแบบนี้นะ ที่วางที่แบบน้ำสามารถระบายได้ดีค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเน่าง่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงเขาหน่อยค่ะ นี่จะเห็นว่ากวักมรกตดำก็เริ่ม แตกหน่อแตกยอดแล้วนะคะ จากที่อันนี้เป็นที่เราชำใบต่างๆนะคะ ก็เริ่มมียอดมีหน่อให้ได้เห็นแล้วค่ะ อันนี้เป็น กวักมรกตแคระนะคะ หลังจากที่เวลาผ่านไปเนี่ย อันนี้ก็ดาวให้ดูหลังจากที่เรา ให้ดูวันแรกนะคะ <laughs> แล้วนี่ผ่านมาประมาณสัก2 อาทิตย์ค่ะ จะเห็นว่า นี่ ใบเขาเริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะคะ นี่ จากที่เป็นสีทองตอนนั้นค่ะ เหลืองมากๆ ตอนนี้เริ่มเป็นกลายเขียวนะคะ พอนานไปเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลย ไม่ได้เป็นสีทองนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาแตกยอดมาใหม่ แตกหน่อมาใหม่นะ เขาก็จะกลายเป็นสี สีทองค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกยอดทองนะคะสำหรับกวักมรกตชนิดนี้เนี่ยราคาไม่แรงค่ะ เราซื้อมาเนี่ยต้นละ100กว่าบาทเองค่ะ ไม่แพงนะคะ ไม่เหมือนพวกกวักมรกตด่างนะคะ จะแพงมากกว่าค่ะ ราคาก็พอๆกับกวักมรกตดำแบบนี้เลยนะคะสำหรับการขยายเนี่ยก็เหมือนกวักมรกตทั่วไปเลยค่ะ ก็ขยายด้วยวิธีการเดียวกันเลยนะคะ และนี่ก็เป็นกวักมรกตตัวใหม่ที่เราได้มาแล้วก็แนะนำกันค่ะเผื่อใครอยากจะหามาเลี้ยงนะคะสำหรับกวักมรกตก็เป็นไม้มงคลแล้วยังช่วยฟอกอากาศได้ดีแถมยังเลี้ยงง่ายด้วยค่ะ ใบเขามีความสวยงามนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองหามาปลูกกันดูค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ชื่อก็เป็นมงคลด้วยค่ะสำหรับกวักมรกตยอดทองก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ